จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
เข้าจักน้อยเหรอพ่อมื้อนี้
สองน้อยบนล่างน้อยหนึ่ง
สองน้อยบนล่างน้อยหนึ่ง
บนกลางบนแน่โพด
เออ แม่นอยู่ แต่ว่าลาวสตาร์เข้าบนล่าง หนูสิเขียนลาวสตาร์ไว้ทุกมื้อทุกมื้อ ให้มันรู้จักว่าเข้าจั่งใด แต่ว่าลาวสตาร์เข้าบนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ เลขเบิ้ลหลายเนาะพ่อเนาะ เลขจักออกจั่งใดเบิ้ลกับพี่น้องพร้อมมื้อนี้ พี่น้อง 78 แล้วก็เบิ้ล แล้วก็มา 88 แล้วก็ 01 แล้วก็มา 44 อ้าว 44 มาสองเที่ยวตัวนี้ โอ้ 93 ก็มาสองเที่ยว 44 ก็สองเที่ยว โอ้ เข้าสามน้อยบนล่างน้อยหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ของลุงหมานเข้าจักน้อยมื้อนี้ หนึ่งน้อย นี่หลุด หนึ่งน้อย หนึ่งน้อย สองน้อย สามน้อย ลุงหมานเข้าสามน้อย อาจารย์สารคามเข้าหนึ่งน้อย สองน้อย เข้าสองน้อย อาจารย์สารคามเข้าสองน้อย ลุงหมานเข้าสามน้อย พ่อพรหมเข้าสามน้อย แต่ว่ามีบนล่างน้อยหนึ่ง เอาไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปต่อนะคะ ตัวเลขแนวทาง ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปต่อ เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
89012
9012 ตัวประกบ 3 4 5 6 7 จับคู่บนล่าง 83 84 85 86 87 93 94 95 96 97 03 04 05 06 07 13 14 15 16 23 24 25 26 27เลขวิน
93674
โอ้ มื้ออื่นวันศุกร์ 93674 มื้ออื่นวันศุกร์เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ระวัง 9 กับ 3 ชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมนะคะ ชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อม เดี๋ยวแอดเบิ่งก่อนว่าวันศุกร์ 9 กับ 3 มาดีบ่ วันศุกร์ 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 โอ้ย วันศุกร์มันบ่มา มันบ่มาโดนแล้วนี่นะพ่อเนาะ โอ้ วันศุกร์บ่มาโดนแล้วท่านผู้ชมค่ะ วันที่มา บ่มาหลายโดนแล้ว มันมาวันที่ 13 นี่มา 30 วันที่ 13 มา 30 เอา ศุกร์นี่สิเป็นจั่งใด ศุกร์ที่แล้วมาอยู่ แต่ว่าศุกร์ถอยหลังขึ้นไป เดือนพฤษภาบ่มา แต่ว่าศุกร์เมื่อกี้นี่ 13 มิถุนายนน่ะ มาอยู่ 630 เนาะ เอา บ่เป็นหยัง อันนี้เว้าสู่ฟังว่าวันศุกร์มันมาบ่ เลขระวัง ขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางฮานอย แล้วก็หุ้น แล้วก็ลาว ของพ่อพรหมชุดนี้นะคะ เป็นชุดเต็มของทุกหุ้นทุกหวย สำหรับมื้ออื่นตั้งแต่ตี 5 ครึ่งจนฮอด 6 ทุ่มนะคะ ของวันที่ 20 มิถุนายน 2568 สำหรับชุดนี้จะเป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องเฮา ให้นำไปพิจารณา นำไปคัดกรอง พอสมควรนะคะ เที่ยวก่อน เที่ยวก่อน เที่ยวก่อนเข้าบ่คุณพ่อ เที่ยวก่อนเป็นจั่งใดเนาะ เที่ยวก่อนจำบ่ได้ เที่ยวก่อน โอ้ เที่ยวก่อนเข้าล่างทั้ง สปป.ลาว เที่ยวนี้โอ้ยเที่ยวนี้มาในแม่เนาะพ่อเนาะ เที่ยวนี้มาในแม่ท่านผู้ชมค่ะเอาชุดเต็มเด้อนี่เด้อมีหลัก8หลัก9หลัก0หลัก1หลัก2ส่วนตัวเลขแนวทางของลุงหมานของอาจารย์สารคามเดี๋ยวจะลงให้ มืออื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะลงให้มืออื่นเพราะว่า มือนี้เพิ่นท่านได้ส่งมาครบนะคะ เพิ่นส่งมาครบแล้วเดี๋ยวแอดสิลงให้นะคะ ตัวเลขแนวทางของลุงหมานของอาจารย์สารคามให้เพิ่นพิจารณาคักๆก่อน เพิ่น ลงเลขหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเพิ่นพิจารณาคักๆแจ้งเพิ่นส่งมาเอาพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC บ่
ครับมื้อนี้ก็บ่เข้าหลายดอกมันเบิ่นหลาย เบิ่นได้เบิ่นดี ถ้าง่ายก็บ่เบิ่นหมดซะว่าซั่นเนาะ
เออเบิ่นหลายอีหลีมื้อนี้
มันก็มื้อรุ่นก็กลับมาคือเก่าล่ะวะมันไปบ่โดน ไปมื้อเดียวก็กลับมาคือเก่านั่นล่ะ เอาคืนได้เร็วดอก ไปแล้วก็มาไปแล้วก็มาบ่ไปโดนดอกคราวเดียวก็มามื้อเดียวก็มา วันนี้นะ มื้อนี้ก็เขา น้อยๆก็มีบนรางแล้วว่าเขาน้อยก็ได้
บนล่างน้อยนึงเนาะพ่อเนาะ
ก็ เป็นสนาน้อยก็ มันก็เขาน้อยก็ แนวอื่นเพิ่นก็ได้อยู่ดอกว่ามันน้อยบ่เขาเพิ่นก็ไปเล่นแนวอื่นได้ทุกอันอยู่ดอก ถึงว่าบ่ได้น้อยเพิ่นก็ได้แนวอื่นดอกผู้อย่างหนึ่งเพิ่นไปเล่นแนวสู่แนวแล้ววะ
โอ้ยลาวสตาร์เข้าบนล่างพู้นแหล้ว
ครับตรงนั้นแล้วมันก็
เออ
กันเล่นว่ากันบ่เล่นก็บ่ได้
ประมาณว่าเพิ่นผู้จอบเอาลาวสตาร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
แอดก็เลยเขียนนั่นผลลาวสตาร์ไว้ทุกมื้อทุกมื้อเลยรู้จักว่ามื้อนี้มันเข้าบนล่าง
แล้วก็เขาคนเขาหยังไปนั่นสู่แนวหรอก มันบ่เบิ่นก็มีคือกัน ผู้อย่างหนึ่งก็บ่เบิ่นบ่เบิ่นหรือน้อยเพิ่นเรียนมาเบิ่นก็เพิ่นแน่ที่แต่ว่าสองเที่ย88อีกปาโตว่าซั่นดอก
เจ้ามือเพิ่นเอาเนี่ยพ่อ
ครับ
เปลี่ยนกันเอา
เป็นจังซั่นล่ะ
<laughs> เออ
มาหาปรับคือเก่านั่นล่ะ
จ้า
ลาวก็อยู่ได้นี่นะคันบ่เบิ่นก็สิเข้าดีดอกลาวก็ได้คันเบิ่นยัง ต้องยาก ห้ามเบิ่นอย่างเดียว
<laughs>
บ่เบิ่นก็พอได้ลุ้นอยู่ดอกยังก็ได้ ครับคำแนะนำก็ส่ำนั้นล่ะ
จ้าพ่อเอาเขากราบขอบพระคุณพ่อหลายๆตัวเลขแนวทางมา ให้นะคะเป็นหุ้นเป็นลาวเป็นฮานอยขอให้เข้า ทุกหุ้นทุกหวย รวมทั้งลาวพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้ากับพ่อค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ